ပါဆုံးခါဆရာတော်ပါရှင့်ဒီနေ့လဲဒုပ္ပစင်ခတ်ပပြည့်ရဲ့ဟွိုက်ပါလဲစကလုံးကိုလေ့လာကြအောင်နော်ဟွိုက်ပါလို့ရှိရင်အော်ဆိုတဲ့စကလုံးနဲ့စစ်ခန့်ယူပြီးစုပါမယ်နော်တောင်းကြည့်ရအောင်အဟွိုက်ပပြည့် of အကံပိတ်သွားမယ်နော်အဟွိုက်ပပြည့် of အဟွိုက်ပပြည့် jack of အဟွိုက်ပပြည့် jack of အဟွိုက်ပပြည့် yak 3 of အဟွိုက်ပပြည့် yak 3 of အဟွိုက်ပပြည့်จํานะ of อาหอยปลาเพียจมนะวับอาหอยปลาเพียจมนต์เด้อวับอาหอยปลาเพียจมนต์เด้อวับอาหอยปลาเพียจะขึ้นอับอาหอยปลาเพียจะขึ้นอับอับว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 บวับค่ะติสซาไปเตเตเลพายเอาเนาะจ่าตือสวงว่าเพียจยาจำจูป้าอาอดหน้าเพียปานป้าไก่ขึ้นอยากไปจ่าหอยปลาเพียอยากจำจอบ โซปานไปจอดเต้าห้อยปลาเพียรยักตอบกาเตินงาเพียรยักกลุ่งเอซส่ปาปายักจำปอเอซสมามะยักจำแม่ตอบกลุ่งปอแม่ปลาตือสองด่งวาว่าเพียยักจำปเปิข้าห้อยป่าเพียยักหอบล่าเอต่างงาเพยายียกจำเเล่งมาอาจำนามะาปื้อหอบเล่งมาล่าต่างขัดแกนลิข้าห้อยป่าเพียรยักจำขอบจากางกิงเจอ เอสาต์จำเติตัลิขับจำเติน่าให้ป้าเพียรยักหน่อ,ยยนอบ้ากันกินยักจำเห่อตาอาป้องาเพยายียรจำนาตั้งกาต่างนาเพียรกินหนอบเห่อตั้งขินข้าพตาเปยียนไป่ไหมจูปานสุรากาปว่าไปว่เนาะจูปานปว่าไปก็รอมาตีู่จอบกาจารอโอร่าไปว่เนาะจูปานไปจอบสุรากามาโอขินไป มาออกขึ้นสวยอะตึกเว่ไปเนาะตบกุ้งบ่อแม่ตบก็สะระดีมังกาเยซูสัตไข่น่ะบ่เนาะกูง่ารอบกุ้งเยซูปออภิแม่อมีมีบะเยซูโกสัตบาสร้ะอะตึกเว่เนาะเปอเจ้าพอป่วยฉี่เด่เล่งกะจ้วยม้วยเด่มาหล่าเด่ป่วยฉี่บิจ้วยม้วยหล่าเด่อตั่วเจ้าเอล่ะผิดต่ํามั้ยเนาะลีคอปจัลเต่ លៀយអាច ara ဖြစ်ទីណខប់ចលកចេសូទីណតែកក៏ទីមកអយ៉ាងអយ៉ាងចេសូទីសាកောင်းដែរបងเนาะណបផៅតាំងគិនណបក៏ច្រឡោទីមកបេកានដែរပြောលុយយារហៅក៏ទៅដែរបេតាំងគិនក៏អស្អាសណបផៅតាំងគិនស្រឡាក៏អស្អាសដែរបេកានប៉ដែរបងเนาะអខណៅទីខោផាដែរប៉ម៉េជូបានបៃចតតបគង្គប៉មែ ปือหอบเล่งมารีคอบเจอแต่นอบเผาตังกินอะค่ะออเอาให้บัพเป็ดออกสดใสักลงแนนพระจ่าต่อแม่โรยจีบานเลยเนาะน่าตินค่าสามาชิกส่งจับบาร์เมชน่นมาสุนค่ะ